โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 4 บาเยิร์น 36 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับโคโลนมา 1-1 นะครับยูเลียนนาเกลส์มันยังหมดสิทธิ์ใช้งานมาริโอนอยเออร์ลูก้าเอนองเดสเกมรับอย่างมาสราอุยนะครับรวมไปถึงซาดิโอมาเน่กองหน้าตัวเก่งทำให้ต้องใช้ตัวหลักยึดมาจากเกมที่แล้วนะครับโจชัวกิมมิชเลออนกอเรสกาแนวรุกก็ต้องใช้ดาวรุ่งอย่างจามามูเซียร่าเลรอยซาเน่แซดกานาบี้นะครับหน้าเป้าเอริกมักซิมชูโปโมติงเหมือนเดิมเจอกับแฟรงก์เฟิร์ต 31 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 4 เกมล่าสุดบุกเสมอไฟรบวกมา 1-1 นะครับตัวเจ็บยังมีลูก้าเปเยกินี่ที่ยังเจ็บเหมือนเดิมนะครับตัวหลักๆด้านกลางก็เป็นชิบิลโซจับคู่กับไดจิคามาดะนะครับแนวรุกมาริโอเกอร์เซ่เจอทีมเก่าเล่นกับเยสเปอร์ลินสตอมข้างหน้าเป็นโคโลมูอานี่นะครับเจอกันเกมแรกบาเยิร์นบุกถล่ม 6-1 มาแล้วครับก่อนเกมเขายกให้บาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแต่อย่าลืมว่าฟอร์มบาเยิร์นเนี่ยหลังปีใหม่มาเล่นในบุนเดสลีกา2นัดเสมอทั้ง2เกมนะครับในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มดีเหนียวแน่นนะครับไม่แพ้มา6นัดติดต่อกันในทุกรายการคือบาเยิร์นเหนือกว่าแน่แต่ผมว่าการที่ขาดผู้เล่นแกนหลักแล้วก็จะว่าไปเนี่ยเอาง่ายๆว่าพอไม่มีเลวานเนี่ยเริ่มส่งผลเหมือนกันนะครับว่าเกมรุกเริ่มฝืดเหมือนกันครับผมว่าเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมีโอกาสที่จะทำได้ดีต่อเนื่องด้วยการบุกมายันเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีนะครับให้เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย